Hi สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ พบกับหมอนินจากช่อง lanincha4289 กับคลิปการดูดวงความรักรายปักษ์ ใน playlist ความรักหลากสี volume 2 คำทำนายตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 30 เมษายน 2562 เป็นปักหลังของเดือนเมษายนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ความรักของผู้ที่เกิดในแต่ละวันจะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ชุดแรกสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ได้ไพ่10ใบดังที่เห็น สี่ไม้เท้า 6 เหรียญ The Star 9 เหรียญ 3 ดาบ The Chariot The Emperor The Moon 2 ดาบ 4 ดาบ สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ เจ้าชะตาได้4ไม้เท้า ภาวะอารมณ์ด้านความรักในช่วงนี้เวลานี้ ได้4ไม้เท้าเนี่ยอารมณ์ความรู้สึก กับความรักครั้งนี้มีความเชื่อมั่นและมีความมั่นคงนะคะ หมายมั่นปั้นมือเลย ว่า จะเป็นครอบครัวกัน จะนำพาความรักของเราเข้าไปสู่ ความสำเร็จของความเป็นชีวิตคู่สำหรับคนที่มีคู่นะ คำทำนายนี้สำหรับคนที่มีคู่ แทนอารมณ์ของเจ้าชะตาผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ 6 เหรียญ บ่งบอกถึงจิตใจในขณะนั้นเลยว่า พร้อมที่จะให้อภัยหากทำอะไรผิดพลาดก็มีความเมตตา เข้าอกเข้าใจ เพราะเป็นแทนคนจิตใจดีอยู่แล้วอะค่ะ พอมี The Star แทรกเข้ามา แล้วก่อนที่จะอ่าน The Star มาดูไพ่ภาพรวมอยู่ตรงหน้านี้ keyword ของ The Star เขาเนี่ยถ้าเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักสุขสมหวังค่ะ รื่นรมสมบุรา แต่ถ้าเป็นคนโสด keyword คือไม่มีคู่ก็ได้พร้อมที่จะเป็นโสด ถ้าเข้ามาเดี่ยวๆแต่นี่เข้ามากับใบอื่นบอกอารมณ์ของเจ้าชะตาเลยว่าค่ะนะคะว่ากับความรักครั้งนี้จริงจังนะทำผิดมาก็พร้อมที่จะให้อภัย มาดูฟากคนรักของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ได้9เหรียญ มี3ดาบ มี Chariot เป็นคนที่ค่อนข้าง อารมณ์ร้อนค่ะ3ดาบมาในอารมณ์ร้อนอยู่แล้วโมโหโผงผาง บุมบามมุทะลุ ตอนนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างใช้อารมณ์ไม่ค่อยฟังใครเอาแต่ ความรู้สึกของตัวเองเป็นหลัก แล้ว keyword ของ9เหรียญเนี่ย เป็นหญิงม่ายเป็นคน ที่อยู่โดดเดี่ยวท่ามกลางความ พรั่งพร้อมก็คือมีความสุขสบายอยู่ความตัวคนเดียวอะค่ะ ในยะบอกได้ว่าอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีคู่นะคะ โดยตัวตนแล้วจริงๆแล้วยังไม่พร้อมจะมีคู่ แต่ตัวเองก็อยากมีรักแหละ พอขึ้น3ดาบเนี่ยความรักของเขาค่อนข้างรุนแรง แล้วโมโหแล้วมุทะลุ เอาแต่ใจตัวเอง อยากได้อะไรต้องได้ ทุกอย่างต้องเป็นไปอย่างที่ตัวเองคาดหวัง มาดูสถานการณ์ มี The Emperor มี The Moon มี2ดาบ สถานการณ์ความรักของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์บอกเลยว่าช่วงเนี้ย มีเรื่องให้ช้ำชอกผิดหวัง จากใครล่ะ นี่ จากคนรักของเขา เอาแต่ใจตัวเอง ใจร้อน มุทะลุ บุ่มบาม บางครั้งเนี่ย ถึงขั้นลงไม้ลงมือก็มีเลยนะคะ บางท่านบางคู่เนี่ยมีเกณฑ์ถึงขั้นลงไม้ลงมือเลย เพราะว่า คนที่เป็น9เหรียญเนี่ยได้อะไรมา ง่ายอ่ะ เพราะเป็นคนที่ มีคน support อยู่เรื่อยๆ อาจจะทางบ้านอาจจะเลี้ยงดูมาดีมากจนแบบอยากได้อะไรก็ต้องได้อะนะฮะ หรือด้วยเศรษฐกิจส่วนตัวดีอยู่แล้ว เลยทำให้ตัวเองยิ่ง ตัวตนในช่วงนี้เวลานี้เอาแต่ใจด้วย มาพร้อมกับความพร้อมในหลายๆด้านทางด้านเศรษฐกิจส่วนตัวยิ่งทำให้ ใจเร็วใจร้อนใหญ่ พอมี The Moon มี2ดาบเข้ามาบอกเลยว่า จะมีอยู่คนหนึ่งอ่ะต้องทุกข์ระทมใจ เพราะว่า The Moon มันเป็นความหวาดระแวงอะค่ะ ความหวาดระแวง ความวิตกกังวล สองดาบก็เป็นไพ่ของความหวาดระแวงและความวิตกกังวล แต่ The Moon มันวิตกกังวลอยู่ภายใต้ความชอกช้ำไงคะ ทำให้เจ้าชะตาคนวันอาทิตย์เนี่ยถึงได้มี The Star ขึ้นมา The Star ก็คือพร้อมที่จะเป็นโสดแล้ว เพราะที่ผ่านมาเนี่ยให้อภัยทุกอย่าง เข้าใจพร้อมที่จะเรียนรู้อยากประคับประคองความรักครั้งนี้ให้มันผ่านพ้นไปได้ แต่พอมาเจอ คู่รัก เอาแต่ใจมุทะลุดุดัน บางคนเนี่ยสามดาบมาบอกนี่มีมือที่สามเข้ามาด้วยนะ เวลาทำอะไรผิดก็มักจะใช้อารมณ์ ปากว่ามือถึงตุบตับกุบกวับแควกแควกอยู่เรื่อยอยู่เรื่อยเลย ก็คือมีฟ้อนเล็บมีตุบมีตับขนมตุบตับนี่แจกดีจังเลย เป็นบางท่านนะบางท่านอาจจะแค่คำพูดที่เชื่อเฉือนทำร้ายจิตใจทำร้ายความรู้สึกไม่ซื่อสัตย์ หลายอกหลายใจ จนเจ้าชะตาเนี่ยบอกฉันอิ่มตัวแล้วพอละไม่เอาละ ขออยู่เป็นโสดดีกว่า ทั้งๆที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าชะตาเนี่ยค่อนข้างมั่นคงนะคะมั่นคงมากเลย และอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ได้เลิกพฤติกรรมที่ทำอยู่ที่เป็นอยู่ เคย หลายอกหลายใจเคยเป็นคน เอาแต่ใจอย่างไรก็จะเป็นอยู่อย่างนั้น นอกอกนอกใจอยู่อย่างไงก็จะเป็นอยู่อย่างนั้น การจากลามันถึงเกิดขึ้น The Moon มาสองดาบมาตัดสินใจแล้ว จากลาพร้อมที่จะ ห่างหายไป ไม่เอาละเจ้าชะตาบอกไม่เอาละ สี่ดาบเข้ามาเป็นตัวย้ำเลยค่ะว่าความสัมพันธ์เนี่ยคนที่มีคู่ ถ้าคู่ครองยังคงทำตัวเหมือนเดิมนอกอกนอกใจ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เข้มแข็งมากขึ้นนะคะ เรียนรู้อะไรมากขึ้นแล้วรักตัวเองมากขึ้น พร้อมที่จะทิ้งความรักครั้งนี้ ยังไงเป็นกำลังใจให้คนที่มีคู่แล้วเจอประสบปัญหาอย่างนี้นะ ก็ขอให้ข้ามพ้นไปให้ได้ค่ะเพราะว่าคุณเข้มแข็งขึ้นมากเลยค่ะเพราะมีตัวนี้ขึ้นมามี The Star ขึ้นมาเนี่ยเจ้าชะตาเข้มแข็งขึ้นมากแต่ก็ให้ระวังว่าอย่าไปเซ้าซี้กับคู่รักให้มากนะเพราะถ้ามี3ดาบมี Chariot เนี่ย ระวังเขาจะกระทำความรุนแรงถึงขั้นทำร้ายร่างกายเบาๆอาจจะคำพูดคำจาทำให้เราเจ็บช้ำนะ ทั้ง3ดาบมันแทนคนที่มีความรักมากกว่าหนึ่งอยู่แล้วล่ะค่ะ มีการช่วงชิงกันถ้าไม่ไปตีกับอีกคนหนึ่งของเขาเขาอาจจะตีเราก็ได้นะถ้ายังไงก็เอาตัวเองออกจากสถานการณ์รุนแรงตรงนี้ให้ได้นะคะ ก็ยินดีด้วยถ้าคุณจะหลุดพ้นจากกองไฟตรงนี้นะเพราะเจ้าชะตารู้สึกว่าไอ้ไฟรักกองเนี้ยที่มันเผาฉันจนฉันขาดความสุขเนี่ยฉันจะไม่อยู่กับมันละฉันจะไปละฉันพร้อมที่จะปล่อย ไปหาข้างหน้าแล้วไม่ต้องห่วงนะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์ มีโอกาสพบรักใหม่ค่ะ แล้วจะเจอชาวต่างชาติซะเป็นส่วนใหญ่ด้วยอาจจะ แก่กว่าเราเป็น10 ปีเลย อ่ะมาดูคนโสดบ้างหนุ่มโสดสาวโสด แล้วดิฉันจะ ผมกับดิฉันจะมีความรักใหม่ไหมมีเข้ามานะคะคนโสด คนโสดนี่อย่างที่บอกเลยเปิดโอเพนพร้อมที่จะมีรักใหม่เข้ามา ถึงจะไม่มีตอนนี้ก็ไม่ได้รีบได้เร่งนะอยู่เป็นโสดก็ได้มีเข้ามาก็พร้อมจะเปิดใจรับพิจารณา คนที่เข้ามาพบปะคุณช่วงนี้เป็น Chariot เป็น Emperor เป็นคนที่ค่อนข้างมีประวัติ ด้านความรักที่เจ็บช้ำมาแล้วนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย อาจจะแก่กว่าคุณเป็น10 ปีก็มีบางท่านบางคนอาจจะได้เจอต่างชาตินะ เป็นคนที่มีแผลมาก่อน ดังนั้นพอสี่ดาบมาเตือนบอกว่า มาเล่าขยายความว่าการเริ่มต้นกับเขาเหล่านี้คุณต้องเริ่มต้นด้วยความเข้าอกเข้าใจนะคะ การเริ่มต้นอาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปตอนนี้มันอาจจะไม่ได้เปิดใจกันมากจนเห็นจิตใจกันถ่องแท้ขอให้คบกันในระยะยาว แล้วดูกันให้ลึกๆเพราะว่าคนมีแผลมีปมเนี่ย อาจจะคุยยากสักนิดนึง ก็ถ้ายังไม่ ไม่รีบร้อนอะไรก็มองกันไปยาวๆนะหมออยากจะบอกว่าดูกันไปยาวๆดูกันไปนานๆเพราะว่ามันมี3ดาบเข้ามาเนี่ย คนที่เคยมีแผลบางทีหาที่ลงไม่ได้พอเราเป็นแฟนใหม่อาจจะแสดงอาการหงุดหงิดอะไรใส่เรา ก็คือ ก็มองกันยาวๆค่ะว่าควรจะเป็นยังไงพิจารณาเอาเองเนาะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูอีกวันหนึ่งค่ะ เดี๋ยวหมอขอเสริมสักนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ดูดวงความรักแล้วอยากดูภาพขยายของคู่ครองนะคะให้ไปดูของคู่ครองของท่านที่ว่าเขาเกิดวันอะไรแล้ว เกณฑ์ความรักของเขาเป็นแบบไหนแล้วเข้าไปดูในดวง รายสัปดาห์นะคะ ก็เรียกดูดวงรายสัปดาห์นะคะ ดูดวงของคนทั้ง7วันรายสัปดาห์ไปดูด้วยว่าตำแหน่งความรักเขาเป็นยังไงแล้วเราเอามาผนวกดูว่า บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่หมอพูดก็ได้เพราะว่ามันดูให้คนจำนวนมากนะไม่ใช่แบบเห็นไพ่ร้ายๆแล้วจะใจเสียอยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะนี่เป็นการทำนายภาพรวมอย่าซีเรียสอย่าจริงจังขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็นความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนเป็นเรื่องระหว่างคุณกับคู่รัก คำทำนายบางอย่างอย่าให้มันมาเป็นอุปสรรคขัดขวางขอให้ดูเพื่อความบันเทิงเนาะ เพราะหมอบางทีว่าจะพูดแต่หัวคลิปก็เพิ่งจะนึกออกก็เลยมาพูดซ้ำยังไงถ้าใครยังอดทนฟังถึงจุดนี้ก็อยากจะแนะนำนะให้ไปดู ตามที่หมอแนะนำ ใน ดวงรายปักษ์ในความรักของคู่รักของคุณว่าเกิดวันไหนลองไปดูซิมันจะตรงกับเราไหมถ้าไม่ใช่ก็ดูเพื่อความบันเทิงนะอย่าซีเรียสอย่าจริงจังขนาดนั้นน่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะที่อดทนฟังมาถึงตรงนี้